ฉันชอบ
ใครที่คิดถึงนางเอกคนนี้บ้าง
ค่ะ
มิ้นต์ชาลิดา
เออ
งานละครเขาหลายคนอยากรู้ว่ามีอะไรให้ได้ติดตามกันบ้างช่วงนี้ดิฉันบอกเลยว่าน่าจะถูกใจคนที่เป็นแบบว่าหนุ่มสาวออฟฟิศ
อืม
ใช่
เป็นละครเรื่องใหม่ชื่อว่าร้อยเล่ห์เกมออฟฟิศ
อุ๊ย
ออฟฟิศเนี่ยตัวดีขี้เมาขี้ทาริษยา
โอ้โฮ เธอเธอนั่นแหละเธอนั่นแหละตัวดี
เบื้องหน้าคุณผู้ชมขาเห็นเคมีมิ้นท์กับนนท์เนี่ยดูเข้ากันดีดีนะ
เออ
สาวรุ่นพี่กับหนุ่มรุ่นน้องเห็นแล้วมันก็น่าจิ้นชวนฟินไม่น้อยอยู่แต่ว่าเบื้องหลังของกองนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
เออ อืม
น้องมิ้นท์เนี่ยบอกว่าได้ยินมาเยอะนะคะว่านนกุลเนี่ยใครๆก็บอกว่าอุ้ยนนกุลเขาเป็นแบบว่าเด็กหนุ่มเงียบๆพูดน้อยอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะมิ้นท์บอกว่าพี่คะแต่สิ่งที่หนูเจอคือโอ้โหคนไรพูดไม่หยุด
อะไรอ่ะ
เออ
แถมยังชวนเล่นเกมทั้งวันค่ะชวนเล่นทั้งกองด้วยเล่นกันเป็นทีมพักกองเมื่อไหร่โอ้โหจัดทีมตีป้อมกันเลยนะ
โอ๊ย
ว้าว
คำถามแรกที่เกิดขึ้นมาเลยว่าเอ๊ะสรุปกองนี้เขาได้ถ่ายละครกันบ้างหรือเปล่า
อา
แล้วผู้จัดผู้กำกับเขายังไงกันนักแสดงติดเกมกันขนาดนี้เคลียร์หน่อยดีกว่าจ้าน้องมิ้นจ๋า
เออ
นนท์เอาเกมมานั่งเล่นที่กองทุกวัน แล้วก็เล่นทั้งวันเล่นเป็น10 ชั่วโมงนนท์ก็เล่นได้
ไม่เล่นละครแล้วเล่นเกมอย่างเดียว
ไม่เล่นละครบางทีมินก็แบบนนท์พี่ขอพักบ้างได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนนท์ก็จะแบบไม่ได้พี่มาเล่นเร็ว
ผู้จัดว่าไง <laughs> นักแสดงข้างเกมขนาดนี้
คลั่งมากน้องนนท์ก็บอกว่าทำตามชื่อเกมทุกวันนี้คือแบบมากกี้โทรมาเฮ้ย วันนี้มีเล่นเกมหรือเปล่าเห็นเล่นใน story น่าสนุกมากเลยทุกคนอยากจะมาจอยเพราะเห็นว่ากองเราเนี่ยไม่ได้เหมือนไปทำงาน
ก็จะมาด้วย
เป็นไงเมาลืมเลยในกองก็อย่างเงี้ยคุณผู้ชมขาชีวิตจริงก็อย่างหนึ่งชีวิตในละครอย่างหนึ่งแต่บอกเลยว่าตัวจริงน่ารักทั้งคู่
เออ ค่ะ เออ
ใช่ค่ะคุณผู้